ที่ไหนยังไงบ้างครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ สมการรอคอยครับได้ฉายสักทีครับ หลังจากที่ เจอโควิดมาครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับหนังเรื่องนี้ครับ
มันจะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ครับ
เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของคนห้าคู่ครับ ที่เขาเจอกันในช่วงเวลาที่ มันเป็นความใจแฟบอะครับ แล้วก็ทำให้เกิดสถานการณ์ที่แตกต่างไป 5 เรื่องราวนะครับ โดยที่มีเรื่องราวของ คุณพัชระ เป็นเรื่องราวกับคุณมินนี่เนี่ยเป็นเรื่องหลักที่ห่อเอาไว้ แล้วก็มีเรื่องของทุกคนอยู่ในนั้นครับ
เรียกว่านักแสดงแน่นเลยเรื่องนี้
แน่นครับแน่นจนอยากจะเอาใครบางคนออกไปครับแต่ว่าพอเลือก
อุ้ย ไม่ทันแล้วนะคะพี่ตุ๋ย
ไม่ทันแล้วก็ถ่ายจบแล้วก็เลยเอาใครออกไปได้เลยครับ
มินนี่ค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับพูดดังหน่อยนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ ก็ อย่างแรกเลยคือมันเป็นครั้งแรกที่หนูได้ร่วมงานกับพี่พีชพัชราค่ะ แล้วก็ เป็นเรื่องแรกที่แบบนักแสดงหลักทุกคนแบบเยอะมาก แล้วก็เป็นการรวมตัวกันครั้งที่สองเองมั้งคะที่พวกเราแบบได้มาเจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็ดีใจแล้วก็ รอดูหนังพร้อมทุกคนเหมือนกันค่ะ
ห่างหายจากการเล่นภาพยนตร์ไปนานแค่ไหนแล้วสำหรับเรา
โหจริงๆติดโควิดน่าจะ
80 ปีได้
ปี
เอาไม่นาน
ก็ไม่ถึง
89ปีได้
ไปฮะ
ก็อะไรเนี่ยพี่ตุ๋ยพี่เฮ้ยหนูรวนเลยเนี่ยประมาณปีนิดๆค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ก็ได้กลับมาเจอกันจริงๆแล้วเรื่องนี้จะฉายตั้งแต่กุมภาแล้วเนาะ
ครับ
ใช่แล้วก็ย้ายมานานก็สมกับการรอคอยค่ะ
คิดถึงนะคิดถึงภาพยนตร์คิดถึงอะไรอย่างงี้ไหม
คิดถึงเอาจริงๆคิดถึงการถ่ายภาพยนตร์มาก แล้วก็ดีใจที่พี่ตุ๋ยแบบว่าไว้ใจให้มาแบบถ่ายทอดเรื่องราว
ครับครับ
เพราะจริงๆแล้วตัวพี่พีทเป็นเรื่องราวแบบเป็นเรื่องราวจริงของชีวิตพี่ตุ๋ยด้วยนิดนึงก็เลยแบบรู้สึกเป็นเกียรติขอบคุณมากค่ะ
สาวๆฝั่งนั้นมากสักคนนึงฮะยังไงบ้างสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมกับนักแสดงเยอะขนาดนี้ แต่ว่าพอดีตอนถ่ายไม่ค่อยได้เจอกันตอนได้เจอกันก็รู้สึกตื่นเต้นก็รอคอยจะได้ดูว่าในเรื่องของแต่ละคนจะเป็นยังไง
ใช่
ความ comedy มันจะแบบเต็มที่ขนาดไหน
ใช่ มันน่าจะดีมากๆแน่ๆเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะใจฟูพร้อมกันค่ะ
พี่เอสเธอร์กับพี่ฝนหน่อยยังไงฮะเรื่องนี้
ก็ดีใจค่ะได้มาวันนี้ได้มาเจอทุกคนด้วยค่ะแล้วก็จะได้ดูหนังพร้อมกันด้วยเพราะว่าเราก็รอกันมานานแล้วก็อยากชมมากด้วยไงค่ะ
พี่ฝนมันจะ comedy ขนาดไหนฮะสำหรับ part ของเรา
คืออยากจะบอกว่าแต่ละคู่เนี่ยค่ะห้าคู่ก็ห้าแบบเนอะอย่างคู่ของฝนกับพี่ลีอาจจะเป็นเรื่องคนแอบชอบค่ะก็จะเห็นว่าเวลาเราแอบชอบใครสักคนเนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่ทำให้ทั้งใจฟูแล้วก็ใจแฟบในเวลาเดียวกันก็อยากให้ติดตามว่าแบบ
อ่า
เป็นยังไงกับความรักในรูปแบบนี้ค่ะ
อ่า หนุ่มๆข้างบนฮะยังไงใจฟูไหมฮะเรื่องนี้
อะไรนะครับ
ใจฟูไหมฮะเรื่องนี้
<laughs> ยังเมื่ออยู่
อ๋อ อ๋อว่าสาวๆเยอะเนาะเรื่องนี้เนาะ พี่พีเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับภาพยนตร์ ใจฟูสตอรี่
ก็จริงๆเป็นเกียรติครับทำงานกับพี่ตุ๋ยมาก็สองเรื่องนะฮะก็ นี่เป็นเรื่องที่สามรวดเลยครับก็ดีใจที่ยังนึกถึงนะฮะ
น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยว
อย่าทำอย่างนั้น
มันเหมือนจะเป็นเรื่องจริงไงก็ไม่รู้ ก็ดีใจครับเพราะว่าก็ได้อยู่ใน ช่วงเวลาหนึ่งของเรื่องแบบจริงๆเหมือนกันแล้วได้มาเล่นเองก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก น้องน้องชิมอนว่าไง
ชิมอนล่ะครับ
ครับก็ ดีใจมากครับที่ได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ใจฟูกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
เราคู่กับใครคะเรื่องนี้
คู่กับพี่ปั๋นครับผม
คู่กับปั๋นหรอเป็นไงบ้างที่ร่วมงานกับปั๋นนี่เขาเล่นภาพยนตร์มาแบบ นี่อยู่พอสมควรแล้วตื่นเต้นไหม
แน่นอนสิครับตื่นเต้นมากแล้วก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว
เขาเก่งมากค่ะ
เก่งมากเนาะพี่นัทกับพี่ลีหน่อยเรื่องนี้ยังไงครับ เรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
อ๋อโอเคครับ ผมได้ร่วมงานครั้งแรกกับพี่ตุ๋ยครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยก็รู้สึกว่ามันเป็นการเปิดประสบการณ์
เรื่องแรกเลยเหรอ
เรื่องแรกฮะ
มันแตกต่างกับเรื่องที่ผ่านมาที่เราเคยเล่นแต่ซีรีส์อะไรอย่างงี้มายังไงบ้าง
ไม่ค่อยรู้ครับว่าแตกต่างกันยังไงแต่ว่าผมชอบเนื้อเรื่องของเรื่องนี้มากครับ
ความ comedy อย่างนี้เราได้อยู่แล้วเนาะ
พอได้ฮะ
โบ๊ะบ้าอะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้วเนาะ
เพราะว่าพี่ตุ๋ยสอนนะได้เลยฮะ
ได้วิชามาบ้างวะ
ขโมยมาบ้างครับ
ขโมยมาบ้าง พี่นัทครับพี่นัทยังไงบ้างสำหรับเรื่องใจฟูสตอรี่
ดีเลยครับหมายถึงว่าเห็น cast ทุกคนแล้วก็มันมีความไว้เนื้อเชื่อใจอยู่แล้วว่าแบบต่อให้เราไม่ได้เจอกันมันก็น่าจะแบบเป็นภาพยนตร์ที่โอเค
นักแสดง
มันแตกต่างยังไงบ้างกับผลงานก่อนหน้าที่เราเคยเล่นหนังเรื่องนี้มันโดดเด่นแตกต่างยังไงบ้างครับพี่นัทเอง
ที่ดูแบบว่า
ต่างเยอะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูในหนังแล้วกันครับผมว่าอันนี้โอเคมากครับ
คุ้มค่ากับการรอคอยเนาะ
แต่คุณเพียววันนี้มาคนเดียววันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียวค่ะ
คู่หายไปไหนอ่ะ
คู่
ของขี้ค่ะ
ของขี้ค่ะ
มาไม่ได้มาไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวแทนฝากคู่ของเราแล้วกันค่ะ
ค่ะ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของทั้งเพียวแล้วก็น้องทิกเกอร์นะคะ ก็ เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับทุกๆคนด้วยทั้งพี่ตุ๋ยด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ พวกเราก็ทำเต็มที่มากๆค่ะ ในแบบภาพยนตร์เรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะรับรองว่าแบบใจฟูแน่นอนค่ะ
พี่ตุ๋ยนักแสดงมันเยอะมากเลยหลายคู่เลยทำงานยากไหมครับ
ไม่ยากครับมันยากบางคนครับไอ้พวกชุดขาวๆยากๆหน่อย ฟ้าๆอะไรเงี้ยทำงานยากหน่อยนอกนั้นก็น่ารักหมดนะครับส่วนใหญ่
โชคดีหนูใส่ชุดสีดำ
พอวัยรุ่นรวมตัวกันเยอะเป็นยังไงพี่บรรยากาศการถ่ายทำ
สนุกครับสนุกคือจริงๆแล้วเราไม่ได้เจอกันหมดนะครับแต่ว่าแต่ละคนก็ทำหน้าที่ที่แบบ ที่เราคาดหวังไว้ได้ดีครับแล้วก็ เวลาเราเลือกมาเราพยายามเลือกว่าเฮ้ยคนนี้เก่งจังเลยเราอยากเห็นการแสดงเขาอะไรเงี้ยเราน่าจะสนุกกับการแสดงของเขาแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็มีความสุขครับ
เรียกว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เข้าไปดูแล้วใจฟูแน่นอน
ใช่คือผมพยายาม คือบอกน้องๆตอนที่มันชวนมาทำก็คือว่าเราอยากทำให้มันให้หนังที่มันยิ้มๆมีความสุขออกไปจากโรงครับก็เลยรู้สึกว่าอยากทำเรื่องนี้ออกมาก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างที่เราตั้งใจ
ฝากติดตามหน่อยละกัน
เชิญ
ฝากเลยค่ะ
มินนี่ค่ะฝากติดตามหน่อย
สวย ก็ฝากภาพยนตร์ใจฟูสตอรี่ด้วยนะคะ เข้าลงภาพยนตร์แล้ว 11 สิงหาคมนี้ค่ะ ก็ฝากพวกเราทุกคนทั้ง 10 คนฝากผู้กำกับของเรา แล้วก็ฝากให้ทุกคนไปดูยังไงชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์กันค่ะ ใช่ค่ะ
พี่พีทนิดนึง
ครับ
พี่พีทฝากภาพยนตร์ใจฟูสตอรี่หน่อยครับ
ก็
เข้าโรงแล้ว
อีกทีนะฮะ11 สิงหานะครับผมแล้วถ้าใครที่ดูอยู่วันแม่ไม่มีอะไรทำนะครับไปดูกันได้นะครับก็
ใครพาแม่ไปดูฟรีด้วยค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะฮะก็ไปดูกันได้นะครับ
คุณแม่ดูฟรีเราไม่ฟรี
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์เป็นคู่ก่อนแล้วก็เข้ามา